สวัสดีแมวบางโปน สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ นี่เป็นคลิปตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมานะคะ พากันไปขุดจิ้งหรีด ภาษาเขมรที่ก็เฮาจังเร็ด ภาษาลาวเพิ่นก็เอิ้นว่าบักจิโปม ตัวใหญ่ๆนะคะ ขุดลึกมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชม ไหนมาสิ เอามาแล้ว ตัวใหญ่จริงๆค่ะ อันนี้ขุดที่คันนาตัวเองนะคะ เพราะว่าถ้าขุดที่คันนาของใครเมื่อขุดเสร็จแล้วต้องเอาดินกบให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าดินที่ขุดออกมาเนี่ยมันลึกมากนะคะ แล้วก็ทำให้คันนาเสียหายได้ อ่ะ เจออีกตัวแล้ว วันนี้ก็จะเอาไปทอดนะคะ เอ่อ หรือไม่ก็จะเอาไปตำน้ำพริกกินกับผักอร่อยๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ